เราใช้เซซามินใส่เข้าไปนี่นะครับนี่นะครับคุณวิสารคอยดูนะ
เออ ครับครับเออ
จะเห็นไหมฮะตัวใหญ่ๆนั่นคือเซลล์มะเร็งแล้วตัวเล็กๆนั่นคือเม็ดเลือดขาวมันเข้าไป
อ๋อ T cell นี่ไอ
รุมกิน
T cell นี่คืออะไร
เซลล์เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
หน้าที่มันคือ
ไปฆ่าเซลล
เซลล์มะเร็ง
์สิ่งแปลกปลอมหรือโดยเฉพาะเซลล์มะเร็ง
หลังจากอาจารย์ใส่เซซามีนลงไปเนี่ย มันไปทำลายเกราะของเซลล์มะเร็ง
ใช่ครับ
T cell ก็เลยบอกเฮ้ยเกราะมันหายแล้วเข้าไปฆ่ามันเลย
กินโต๊ะเลยข้าวไปข้าวอันนี้เป็นภาพที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยคุณวิสาร
อ๋อ
พวกเราครับเป็น
นี่
ภาพแรกของโลกเลยครับอันนี้
โอ้โห ที่ตั้งจริง ๆ ไม่ใช่แอนิเมชันไม่ใช่กราฟิก
ไม่อันนี้ ไม่ใช่กราฟิก
เซลล์ตัวจริง พอผลออกมาเป็นไงฮะ ตื่นเต้นไหมคนวิจัยตื่นเต้นไหมฮะ
ผมนอนไม่หลับเลยครับตื่นเต้นมาก นักวิทยาศาสตร์ Nobel Prize ใช้เวลาเป็น20 ปี
ครับ
หากลไกขึ้นมาแล้วก็กว่าจะสร้างยาขึ้นมาได้แล้วก็ต้องฉีด
เออ
แต่ <laughs> ของเราเป็นอาหารที่เรากินทุกวัน
ทดลองแล้วอาจารย์
ทดลอง ตีพิมพ์ paper แล้วด้วย
มันลง paper ยังฮะ
เรียบร้อยครับ
อาจารย์จดสิทธิบัตรยัง
จดสิทธิบัตรเรียบร้อย
ไปนี่เซลล์มะเร็ง
เซลล์มะเร็ง
PDL1 คืออะไร เหมือนเกราะมัน
เหมือนเกาะมันสร้างขึ้นมา
สร้างเกราะมาคุ้ม
ครับ
ป้องกัน เฮ้ย เดี๋ยวใครลุกลานเกาะกันไว้ไม่ได้
เซลล์เพชฌฆาตก็เข้าไปกินไม่ได้
เพราะว่าติดเกราะ
ติดเกาะ
สิ่งที่อาจารย์ศึกษาคือ
พยายามให้เกาะมันหายไป
ทำลายเกราะนี้ก่อน
ครับเกิดการใช้แอนติบอดี
เพื่อจะจัดการไอ้เซลล์มะเร็งในนี้
ครับ